ยากาศช่างเป็นใจซะเหลือเกินในเทพนิยาย ถ้าเรามองอย่างนี้ก็เหมือนกับเทพนิยายที่อยู่ในหนังอะ ที่อยู่ในหนังน่ะ แบบนั้นเลยจ้าพี่น้องเอ๋ย ถ้าเป็นบรรยากาศ ถ้าวันไหนมันมีแดดนะ เวลาเราถ่ายภาพถ่ายวิดีโอมันจะสวยมาก ถ้าเวลาวันไหนแดดออกนะพี่น้อง เจ้าเบิ่ง แดดเขาออกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสรวงสวรรค์ในเทพนิยายในหนังเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่คือทางตอนใต้ เราขับรถเลาะเลาะมาจนถึงตอนนี้เราเลาะไปซื้อกับคงกับข้าวจ้ะ แวะกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกะ หิมะก็เริ่มละลายแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวให้ดูหิมะ ทางตอนใต้หิมะไม่เยอะไม่หนามากจ้ะ ไม่ละลายหมดแล้ว ห้องน้ำตรงนี้เขามายกเอาไปแล้ว <laughs> ห้องน้ำช่วงหน้าหนาว ไอ้ช่วงหน้าร้อนเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยเขายกไปแล้ว นี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้ห้องน้ำตรงนี้ปิด ห้องน้ำนี้ใช้ เขาไม่ให้ใช้แล้วจ้ะ หน้าหนาวปิดแล้วค่ะ <laughs> ห้องน้ำตัวเนี้ยปิดแล้ว เขาปิดจ้ะ ถ้าจะฉี่ก็ฉี่ข้างนอกแล้วกัน อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ถิ่นที่เรามาพักอาศัย ที่เราลอยกระทงแล้วก็เราชอบมากัน เวลาเราไปซื้อของกลับมา เราก็จะมาพักรถ อหย่างประมาณนี้จ้ะ แถวนี้ มันเป็นแม่น้ำแล้วก็อากาศดีดีพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อ สิเฮอเบิ่งเด้อ อย่าเบิ่งแต่สาวผู้ไทยแล้ว เบิ่งสิเฮอเบิ่ง พู้น บรรยากาศเบิ่ง เบิ่ง พู้น งามบ่ ตะวันสาดแสง พระอาทิตย์อัสดงหลงใหล น่าหลงใหลมากเลย <laughs> วันนี้ก็มีแดดอยู่นะคะ ถือว่าฟ้าสว่าง ฟ้าเปิดเหมือนกันนะวันนี้ สวยมาก ไม่แน่ใจตรงนั้นน่าจะเป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆ ให้คนได้มาพักผ่อน ช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยประมาณนี้ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมาเล่นแคนู จะมาเล่นแคนู จะมาล่องแพกันอย่างประมาณนี้เนาะ เวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ย อันนี้คือหน้าหนาวเห็นไหม ประมาณนี้เขาก็จะมีเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยสองเถียง สาวผู้ไทยเรียกเถียงนาน้อย นี่แอปเปิล แอปเปิลตรงนี้อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย บางปีดกดก แถวนี้มาเก็บแอปเปิลกินฟรีได้ เขาไม่ว่า มันเป็นที่ของสาธารณะ เก็บได้กินได้ มันมีหลายต้นนะคะ มีต้นแอปเปิลเนี่ยหลายต้นแถวนี้อร่อย สาวผู้ไทยมาเก็บบ่อย <laughs> เห็นไหม อันนี้ก็ตรงที่ปิ้งย่าง ให้ดู ให้ดู เบิ่งแต่หน้าสาวผู้ไทหลาย แต่ลมนะ ยิ่งใกล้น้ำยิ่งเย็น แต่วันนี้อากาศเย็น เย็นกว่าเมื่อวาน หิมะละลายอยู่นะคะ แต่มันเย็น น้ำก็ไม่มีน้ำแข็งนะคะ ทางนี้ เห็นไหม หิมะละลายหมดแล้ว ไม่มีน้ำแข็งนะ แต่เย็นมาก วันนี้อากาศเย็นลงมากๆ เลยอะ เห็นบ่จ๊ะ เนี่ย ตรงนี้สามารถเดินข้ามไปได้ ฝั่งนู้น ต้นไม้หักล้มระเนระนาดนี่นะ เถียงนาน้อยที่สาวผู้ไทพูด เอาไว้ทำให้มานั่งปิกนิก หน้าหนาวหน้าร้อนได้ตามสบงสบาย เห็นไหม ทำคักดิ เอาไว้ดูแลให้ประชาชนได้มาผ่อนคลาย ได้มาปิกนิกอะไรประมาณนี้ อันนี้ที่ปิ้งย่างจ้ะ อันนี้ขยะ เขาทำไว้เจ๋งมาก เนี่ย มีนกด้วย อากาศดีวันนี้ ถ้าอากาศดีมันก็จะมีนก เราสองตายายชอบขับรถเลาะกัน เลาะมาดูบรรยากาศ นี่จ้ะ งามบ่ ให้ดูบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศจ้ะ ช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายจ้ะ ถ้าออกมาข้างนอกก็จะเห็นแต่บรรยากาศนี่แหละค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดูได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถ้าได้ไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้และตรงนั้นนะคะ <laughs> เนี่ยน้ำเยอะ ถ้าช่วงหน้าหนาวอ่ะน้ำจะเยอะ เพราะว่าน้ำจากหิมะมันละลายเนาะ น้ำหิมะมันละลาย มันก็เลยทำให้น้ำเยอะ เห็นไหม ก็ถือว่าแต่เย็นนะ เริ่มเย็นแล้วค่ะ โอเค เริ่มเย็น มือเริ่มเย็นแล้วค่ะ หันมาหาสาวผู้ไทดิ มือเริ่มเย็น <laughs> มือเริ่มสั่น เริ่มเย็นแล้วค่ะพี่น้อง เขาทำได้ดีมากเลยนะ ไอเดีย ส่วนมากจะเป็นไม้ ทางตอนใต้ ทาง SasinaSweden ส่วนมากเขาจะทำไม้ มันหาง่าย หาได้ง่าย เขาจะทำจากไม้นะ ส่วนเยอะ เป็นเถียงนาน้อย สาวผู้ไทชอบเรียกเถียงนาน้อย เขาจะเอาทำเป็นเถียงนาน้อยแบบนี้ เถียงนาไว้ให้ประชาชนได้นั่งพักผ่อน ถ้ามันพังเขาก็มาทำใหม่ ถ้ามันพังมันอะไรก็มาทำใหม่ มันก็ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ามันพังอะไรเงี้ย เขาก็มาซ่อมมาแซม ตกแต่งใหม่จ้า งบประมาณเยอะ ไม่เป็นไร <laughs> ภาษีราษฎรเยอะ <laughs> ก็เอามาทำพวกนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ อัดยายซื้อขนมยาย <laughs> ประมาณนี้ก็มาทำแบบนี้ ข้อยยังว่าเงินหลายเนาะ เงินหลายเนาะ เฮ็ดอันนู้นเฮ็ดอันนี้และเฮ็ดอันนั้น ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยชอบพูดเล่น เฮ็ดอันนี้และเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอันนี้ ข้อยว่า <laughs> เงินเยอะ งบเยอะจ้ะ โอ้ย เริ่มเย็นแล้วจ้า ปะ เย็นแล้วจ้ะพี่น้อง มือข้อยก็เริ่มเย็น เริ่มหนาว เริ่มแบบว่า โอ้ย ค่อยไม่ใส่ถุงมือเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปมันหยิบโทรศัพท์ยากจ้ะพี่น้อง เป็นบ่ เย็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง มาปิกนิก มาหลบฝน หลบฝน หลบหนาว หลบอะไรได้จ้า แถวนี้น่ะ สวย ข้อยก็มักไอเดียเขาจังซี่ละจ้า มีหม่องทิ้งขยะพร้อม ขยะก็มี ไป มาปิกนิกได้นะคะ